สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตพลังงานนะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก คลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมาชมช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ มีพลังงานที่คลิปนี้ดึงดูดต่อคุณนะคะ อัปเดตพลังงานนะ หมอแจนจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำคลิปวิดีโอใหม่นะคะ แล้วก็คลิป 12 ราศีรายเดือนนะคะ ถ้าราศีไหนที่มียอดคลิปยอดวิวสูงนะคะ หมอแจนก็จะอัปเดตพลังงานให้ก่อนนะ ชาวราศีพิจิกก็มีพลังงานที่มีคนดูยอดวิวที่เยอะเหมือนกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ วันนี้มาอัปเดตพลังงานนะ เอาค่ะนะ เรามาดูซิว่า พลังงานคุณหรือคนของคุณพลังงานอาจสลับกันได้หรือชาวสองก็ไปสลับพลังงานเอาเองนะคะ ไพ่3ดาบนะคะ ตกออกมาพลังงาน The Lover นะคะ 3ดาบ The Lover ความรักความสัมพันธ์นะคะ การตัดสินใจ ความรักที่มีตัวเลือกทางเลือกนะคะ ความรักที่เป็นความรู้สึกที่ไม่เป็นไปอย่างใจ การตัดสินใจนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเหมือนที่ผ่านมาคุณหาทางออกไม่เจอในความสัมพันธ์หรือเปล่าคะ ยังมีความรักอยู่ ยังมีความรู้สึกอยู่ แต่บางทีก็อึดอัดใจพูดไม่ได้ หรือเขาไม่สามารถพูดหรือบอกกับคุณก็ได้ ก็เป็นไปได้นะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก นะ เขาบอกว่าตัวคุณพยายามจะทำให้ตัวเองนะคะ มีความสุข แสดงว่าน่าจะเป็นสถานการณ์ที่คุณและเขาอยู่ไกลกันนะคะ ไม่ค่อยได้เจอก็เป็นไปได้ มีสถานการณ์ที่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราคิดหรือตัดสินใจเนี่ยนะคะ มันก็จะมีแต่เรื่องอีกใจหนึ่งก็รัก อีกใจหนึ่งก็รู้สึกเจ็บปวดเสียใจ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่อยู่ห่างกับคนคนนี้ หรืออาจจะเป็นสถานการณ์ที่บางทีไม่มีเวลาได้เจอกัน หรือนะบางคนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคำพูดหรือการกระทำนะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นไม่สามารถดำเนินความรักที่ให้มันเป็นไปอย่างใจที่ต้องการนะคะ เป็นสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้นะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ถ้าถามว่าตัวคุณพยายามจะอยู่ได้ด้วยตนเองนะ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตนเอง มีความอุดมสมบูรณ์ และก็กลับมาเห็นคุณค่าตัวเอง แล้วก็รักตัวเองนะคะ คุณบอกว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าความรักครั้งนี้เรายังมันยังไม่ใช่เวลาหรือยังไม่ถึงสถานการณ์ของเวลานะคะ ราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ให้เราอะนะคะใจเย็นๆ เพราะตอนนี้มันเป็นการอัปเดตพลังงานนะคะ พลังงานนี้อาจจะมี energy แค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ มาดูสิคะ เดี๋ยวหมอขอขยายนิดหนึ่ง The Lover กับ Judgment นะคะ ความรักยังมีอยู่นะคะอาจจะยังไม่ชัดเจนอาจจะด้วยปัญหาอะไรหลายอย่างนะคะขอขยาย Judgment กับ The Lover นะคะว่าทำไมมันอยู่ตรงนี้ สถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะมีพลังงานราศีมิถุนราศีมีนแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ มันเหมือน มีใครบางคนนะคะที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียวอาจจะเป็นพลังงานของเขาก็ได้หรือพลังงานอาจจะสลับมานะคะ คือมันเหมือนว่า ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่ รู้สึกว่าไม่เป็นไปอย่างใจที่เราคิดนะคะและอีกอย่างหนึ่ง บางทีนะคะตัวเราก็ อาจจะคิดมากก็ได้วิตกกังวลกลัวที่ตัวเองจะเสียใจก็เลยพยายามกั้นหรือไม่ พยายามไม่แสดงออกความรู้สึกของตัวเองว่าเราอะนะคะก็อยากมีแฟนอยากมีความรักแต่เราก็กลัวเจ็บปวดเสียใจเราไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไรดีนะคะ มันเป็น energy ถามว่าตัวคุณพร้อมไหมตัวคุณก็พร้อมนั่นแหละแต่บางทีสถานการณ์คนของคุณอาจจะยังไม่พร้อมหรือตัวคุณไม่พร้อมพลังงานสลับไปสลับกันเอาเองนะคะเพื่อนๆราศีพิจิกลัคนาพิจิก แต่ถ้าถามว่าถ้าคุณไม่มีแฟนและคุณ อยู่ได้ด้วยตัวเองไหมคุณมีความสุขมีความสมหวังมีความสมปรารถนาในตัวตนของตนเองเนี่ยนะถ้าสมมติว่า มี energy ที่หยุดเงียบนิ่งไม่ได้คุยกันนะคะแต่เป็น energy ที่เฝ้ารอคอยนะคะเพื่อนๆเฝ้ารอคอยที่จะได้มาเจอกัน ถ้าถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยรักไปไม่เป็นไปอย่างใจนะคะรักไปเจ็บไปช้ำไปหรือบางคนอาจจะมีสถานการณ์ที่ยังไม่ได้รับความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะณตอนนี้บางคนนะคะคุณนะพิจิกคุณกำลังรู้สึกว่าฉันอยากจะตัดสินใจนะคะเอาเรื่องเก่าๆเดิมๆมาคิดคือแบบอยากจะเริ่มต้นอะไรที่ใหม่ๆ แต่ถ้าสมมุติว่าคนคนนี้เคยหายคุณไปนะคะ4วัน4สัปดาห์4เดือน เขาเนี่ยนะจะมีโอกาสที่จะได้ติดต่อหรือทักทายหรือร่วมงานมานะแต่ถ้าถามว่ากลับมาเนี่ยนะคะมันเป็น energy ที่ เอาง่ายๆนะ หมอจะไม่พูดอายุนะคะคนคนนี้ ยังไม่สามารถทำงานในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบความรักที่เป็นแบบผู้ใหญ่นะคะมันเป็นสถานการณ์ที่เขาก็ยังเป็นคนที่เหมือนยังไม่พร้อมในความสัมพันธ์ สิ่งที่ซ่อนไว้ในใจนะคะคุณนะคะคือคุณอยากให้มีความเปลี่ยนแปลงเช่นคนนี้ให้เขามีวุฒิภาวะที่ทำอะไรในความสัมพันธ์หรือว่าตัดสินใจนะให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรืออะไรก็แล้วแต่สมมติคุณและเขากลับมาพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารนะคะ หมอเชื่อว่าพิจิกบางคนนะคุณตัดสินใจ กลับมารักตัวเองอยู่กับตัวเองและคุณก็คิดว่า อยู่กับคนคนนี้เนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกเครียดวิตกกังวลแล้วก็มีแต่เรื่องเศร้าเสียใจคือมันไม่มีคำตอบที่ดีกว่านี้อาจจะเป็นเพราะว่าคุณและเขาอาจจะได้คุย แล้วก็กลับไป หายไปแล้วก็กลับมา พอกลับมาอีกนะคะ มาคุยมาเคลียร์รอบนี้จะมาเคลียร์นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ยังเป็นพลังงานเหมือนเดิมเหมือนคนที่แบบมาหยอดมาอ่อยเหมือนว่า ยังรู้สึกต่อเขาไหมยังหลงเสน่ห์เขาไหมยังชอบเขาไหมยังต้องการเขาไหมทีนี้พอเขามั่นใจว่าเสน่ห์ของเขาเนี่ยสามารถทำให้คุณรู้สึกว่ารักหรือหลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาก็จะเป็นแบบนี้อีกเหมือนหายไปนะคะ energy เด็กถือเหรียญเห็นไหมคะ นะเหมือนคล้ายๆเหมือนว่าเข้ามาคุยสักแป๊บหนึ่งดูเหมือนมีความรักต่อคุณดูเหมือนมี passion แต่มันเป็นพลังงานของเด็กถือไม้อะนะคะยังไม่สามารถเป็น King of Wands ได้ เมื่อกี้หมอแอบดูใต้สำรับมันมี Tower กับ King of Wands คือเขายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง คือกลับมาเป็นเหมือนเดิม เป็นเหมือนเดิม เป็นรอบเดิม คนเดิมนะคะเพื่อนๆ บางคนนะ คุณรักเขาใช่ค่ะ แต่คุณก็คิดว่า ฉันน่ะไม่ได้มีพลังงานของเขา หรือถ้าฉันบล็อกเขา หรือฉันเสียใจตัดสินใจอะ ตัดสินใจแบบไม่ต้องการคำตอบแล้ว ฉันไม่ต้องการคำตอบในความสัมพันธ์นี้แล้วนะ คุณเงียบ คุณตัดสินใจกระจ่างแล้วอะ ได้คำตอบของตัวเองก็ได้ แล้วคุณอะก็กลับมาเริ่มต้นกับชีวิตของคุณใหม่เองได้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าหนึ่งไม้กับเด็กถือเหรียญเนี่ย เด็กถือไม้กับเด็กถือเหรียญ The Sun เนี่ย มันเป็น energy ที่คุณไปเริ่มต้นกับชีวิตของคุณใหม่ได้นะคะ เพราะมันขึ้น Empress กับ9ถ้วย เราไม่จำเป็นต้องมีแฟน เราไม่จำเป็นจะต้องมีคนรักที่แบบคบหาแบบอะไรแบบนั้นอะ ฉันคิดว่าฉันมีความสุขกว่า วันนี้ไพ่ถ้วยเด็กไม่ได้ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ มันเป็น energy ของ สถานการณ์ที่คุณกับเขาเหมือนดูอยู่รออยู่นานแล้ว และความสัมพันธ์นี้มันไม่ขยับรอขยับ แต่มันก็มีปัญหาบุคคลอื่นอะไรหลายอย่างที่มันทำให้ไม่เป็นไปอย่างใจในความสัมพันธ์นะคะ พิจิกวันนี้ความสัมพันธ์มีปัญหา แต่ถ้าถามว่า นะ เขายังอยู่ในความเป็นเขาในตัวตนของเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร และพลังงานของคุณก็ยังอยู่ในพลังงานของคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะเพื่อนๆนะคะ รอดูสถานการณ์ นะคะ คนที่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อ เปิดให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาในชีวิตมากขนาดนั้นนะ มันเป็นความสัมพันธ์เหมือนว่า รักชอบเหมือนกันแต่ มีความวุ่นวายนะคะ หรือตอนนี้ณสถานการณ์นี้คนคนนี้ยังไม่ได้พร้อม ที่จะจริงจังชัดเจนหรือว่าพร้อมจะเริ่มต้น เขาจะต้องมีอะไรหลายอย่างที่เขานะคะจะต้องทำเช่นงานเงินชีวิตของตัวของเขาเองนะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าเราจะพยายามแบบ ขยับไปข้างหน้านะคะ เนี่ยมันมีความไม่มั่นใจในตัวเขาและเราก็ไม่มั่นใจในตัวเราว่าเราจะเอาชีวิตเราที่ทำให้เรารู้สึกว่าไปหาคำตอบทำไมกับอะไรที่มันไม่มีคำตอบนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่า ไม่อยากจะเครียดหรือไม่อยากจะนอนไม่หลับเอาเวลาไปทำงานหาเงินอันเนี้ยเนี่ยนะคะ ดีกว่านะคะ และคุณก็คิดว่าถ้าคนนี้นะ อาจจะติดต่อกลับมาหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่บางคนเนี่ยอาจจะมีคนใหม่เข้ามาสนใจคุณมากกว่า1คนนะคะพิจิกมันอาจเป็น energy แบบนี้ได้เช่นกันวันนี้นะคะ ที่หมอแจนอ่านคลิปนะคะวันนี้ เขาบอกว่าวันนี้วันที่13นะคะ มันเป็น energy ของ คุณนะคะต้องการความรักที่เป็นแบบโรแมนติก การดูแลเอาใจใส่การ take care การส่งข้อความหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นในลักษณะว่าเขาอะรักหรือสนใจห่วงใย take care ไม่ใช่ว่าเขาต้องการคุยหรือเขาต้องการคำตอบเรื่องงานหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็ติดต่อหาคุณ นะคะเหมือนคุณเป็นคนที่ให้ความกระจ่างให้คำตอบกับชีวิตเขาในการดำเนินชีวิตไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆตอนนี้พิจิกคุณกำลังเจอสถานการณ์นี้หรือเปล่านะคะคอมเมนต์บอกหมอแจนหน่อยนะคะ เชื่อว่านะคะไม่มีความบังเอิญนะในสถานการณ์ที่ใคร ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวดูหน่อยซิว่าความรู้สึกของคนเนี่ยนะคะเนี่ย คนของคุณเนี่ย ถ้าเกิดว่ากลับมาพูดคุยเนี่ยนะคะที่เป็น The Sun เนี่ยกลับมาเคลียร์เนี่ยนะ แล้วก็หายไปอีกและสักแป๊บหนึ่งก็จะหยุดนิ่งเงียบอีกไม่คุยอีกเพราะเขาอาจจะต้องไปโฟกัสสิ่งอื่น Magician นะคะ เห็นไหมคะคนคนนี้แหละมาหายหายตลอดพลังงาน Magician ก็คือแค่ได้ทักทายพูดคุยมาและมันทำให้คุณนะยุ่งยากใจ แปลว่าคนนี้ ที่หายไปมันเป็นพลังงานคนที่หายไป คนเก่าที่กลับมาติดต่อและทำให้คุณกลับมาเคลียร์ในใจตัวเองมากกว่าว่าฉันน่าจะเอายังไงกับคนนี้ ซึ่งมันกี่ครั้งแล้วที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเสียใจเศร้าเสียใจอยู่ดีๆหายไปก็หายไป อาจจะไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรอยู่ดีๆอยากทักทายมาก็ทักทายมาเหมือนว่าเขายังไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องความรักมากนะคะในช่วงนี้อาจจะไปโฟกัสงานและเงิน เขาคงคิดว่านะถ้าตอนนี้ ไม่สามารถเริ่มความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบจริงจังได้เพราะเขานะมีเรื่องปัญหาชีวิตเขาที่ยังเคลียร์ไม่จบนะสิ่งที่เขาเจอไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเขางานเงินความสัมพันธ์คนรอบข้างรอบตัวคือเขาไม่อยากดึงคุณเข้าไปที่เป็นไปวุ่นวายและเขาอะไม่มีอำนาจในการดูแล take care คุณที่จะเป็น Empress อะคุณดูสิพลังงานผู้ชายคนนี้ ถ้าเกิดเป็นคนเก่าคุณทักมาหรือคนใหม่ก็แล้วแต่เด็กไม้เด็กเหรียญไม่มีสิทธิ์ที่จะดูแล Empress ได้นะคะเพื่อนๆ Empress มีพลังงานของความเป็นแม่คือคนคนนี้เหมือนลูกอะดูแลแม่มากี่ครั้งลูกทำให้เจ็บปวดก็ให้อภัยและแม่ก็ดูแลกลับไปนะคะอยากกินข้าวกินน้ำกินขนมอะไรหรือว่าโทรมาหาอะไรไม่สบายใจแม่ก็ปลอบโยนจิตใจก็เนี่ยค่ะเราเป็น safe zone พื้นที่ปลอดภัยให้เขาแต่เขายังไม่สามารถเป็นแบบนั้นให้เราได้นะคะเราก็เลยรู้สึกว่า3ดาบ4ดาบคือ คุยมาก็แค่นั้นน่ะไม่คุยซะดีกว่านะคะความสัมพันธ์เนี้ยคือเหมือนคุณอยากทิ้งร่างอ่ะคุณอยากพักนะ ไพ่อยากคำแนะนำนะคะ 9ไม้คือเขาบอกว่าการจัดเรียงลำดับความสำคัญถามตัวคุณเองนะคะว่าคุณเหนื่อยหรือเปล่าพิจิกในพลังงานนี้5ถ้วยนะคะเศร้าเสียใจ แล้วก็เขาบอกว่าเวลาถ้าสมมุติว่าเราจัดเรียงลำดับ ความสำคัญของขอบเขตเนี่ยคนนี้เป็นอะไรกับเราให้เราจัดเรียงให้ชัดเจนนะคะเราอย่าเพิ่งคิดว่าคนนี้นะคะเป็นแฟนเราเป็นคนที่เรามั่นคงในอนาคตหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เรามั่นคงกับตัวของเราเองนะคะถ้าเราเหนื่อยเราเศร้าหรือเราเสียใจหรือเรารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่สามารถไปถึงวันที่เรากับเขาจะได้มั่นคงมั่นใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะให้คิดว่าเขาอะเป็นแค่เพื่อนเอาความสุขนะคะเอาความสุขมาที่ตัวเราเองก่อนนะคะเพื่อนๆนะเพราะ energy พลังงานของคุณอะเป็นแบบเห็นไหมคะ Queen อะ ราชินีอะเนี่ยแปลว่าพลังงานของคุณผู้หญิงต้องดูแล take care คุณผู้ชายไม่ว่าผู้ชายของคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาไม่มีวุฒิภาวะหรือวัยวุฒิคุณวุฒิที่จะดูแล take care เอาใจใส่คุณเลยค่ะเพื่อนๆบางคนนะคะ ไม่ได้ดูแลไม่ได้โรแมนติกก็คุยไปอย่างนั้นแหละนะคะไม่รู้ว่าเราคบกันแบบไหนนะเราก็ลงใจลงความรู้สึกไปแล้วพอในท้ายที่สุดบางคนมีแบบนี้ด้วยนะคะคนเก่าของเขากลับมาเมียเก่าเขากลับมาเขาก็ไปคบกับเมียเก่าเขาแล้วเราก็มารับรู้อ้าว แล้วฉันเป็นใครอะไรในเธออะไรประมาณนี้มี energy นี้ขึ้นมานะคะหมอใจรู้สึกแบบนี้นะ เอาละค่ะราศีพิจิกลัคนาพิจิกประมาณนี้นะคะวันนี้ถ้าใครอยากจะปรึกษาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะ ID Line หมอแจนแอดได้ปกตินะคะมีบางคนถามว่าID Line ทำไมแอดไม่ได้คนอื่นเขาก็แอดมาได้นะคะเพื่อนๆนะลองดูอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะเป็น ID Line นะคะ เอาละค่ะวันนี้หมอแจนฝากไว้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมว่าการอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่ถ้าสถานการณ์นี้ไม่ตรงกับคุณหรือไม่ใช่ของคุณก็ไม่ต้องซีเรียสให้ปล่อยทิ้งไปนะคะเพื่อนๆเพราะหมอแจนไม่ได้ดูดวงส่วนตัวของพิจิกของใครคนใดคนหนึ่งนะคะตามนี้นะจ๊ะ เอาละค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ